สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็จะพามาพบกับบ้านร้างแห่งหนึ่งนะฮะ เรามีพิธีกรรับเชิญนะฮะ คือ
ใครวะ
มึงอะ
กูละ
มึงอะ
อืม
มึงคือใคร
ครับ นั่นแหละครับ คนทั่วไปครับ
อ๋อ ไม่ใช่ผู้วิเศษใช่ไหม ฉันไม่ใช่ผู้วิเศ
อุ้ย
ษ เอ้า นี่มันคือห้องเฮียอะไรเนี่ย ไอ้เฮีย มันคือใครอ่ะ หน้าเหมือนนางเอกหนังโป๊เลย เฮียนี่มันห่อเฮียอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้ผมได้ไปเดินเอาเป็นที่อะไรครับ
เฮียยังโคตรอะ โอ้ล่วง ไม่ เพราะผิดกูใช่ไหม
เมื่อกี้ได้ไปเดินสำรวจมันนิดนึงครับอันนี้ครับ เชิญห้องข้างหน้าฮะ
นำเลยครับผู้ไม่ใช่ผู้วิเศษ
เอาครับเข้าไปดูเองครับเมื่อกี้มันจี๊ดชาร์จเราใจมากครับ
เฮีย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ นวม
ผมยังชีพ
อ๋อ อันนี้มันเอี้ยมนี่นะ
เฮ้ยบ้านผีสิงมันมีดิวโดขายด้วย
โอ้โหไม่ครับมันคือ ผีไส้กรอก
ผีสิงเขา ปล่อยตำรวจอย่างเดียว
มีหลายขนาดเลย
ไม่เข้าใจว่าทำไม
ไอ้สัตว์ทำเพื่อนกูไอ้เหี้ย
ฮะ
ไอ้เหี้ยมึงต่อยใครเนี่ย อันนี้เหี้ยเนี่ย
คนไปบินคนไปบิน คนไรเดอร์
โอ้ยเดี๋ยวเอาช่วยไอ้เหี้ยนี่ลงมาก่อนนะ มึงลงมาดิ
เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บ
อยู่ข้างบนนะไอ้เหี้ย อันนี้ทำเหี้ยอะไรเนี่ยอาบอบนวด
มาทางหน้าทีบ้างครับ
นะครับ ก็มันมีหลายฝั่งครับ
เดี๋ยววิ่งสิครับมันดูไม่สุภาพ
มันมีหลายฝั่งนะฮะแต่ไม่มีห้องไอ้เหี้ย
นี่ครับ
โอ้สุดยอดเฮ้ยทำไมห้องมันแดงอย่างเดียวเลยวะ เฮ้ยนี่เท่มากอะ
มันอะไรอ่ะ
ซามูไรแจ็คใช่ไหม
ใช่
เรามาร่วมยืนไว้อะไรให้แด่ศพทั้งหลายเป็นเวลา1 วิ
ไปเดี๋ยว
ครบ
โอเคเราจะขึ้นไปดูชั้นบนไอ้เหี้ยติดอีกติดเหี้ย เฮ้ยตรงนี้มันมีพลังงานมันอย่างซ่อนอยู่
โอ้ไอ้ส้นตีนไอ้เหี้ยไอ้พลังงานควย
ใครกูมี
แค่เราจะขึ้นไปดูข้างบนกัน
อย่าส่องกระโปรงกู
จะดันกูทำเหี้ย <laughs> จะได้ เฮ้ยอย่าเหยียบ
โอ้ยเหี้ยทิม
เอาเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อมันเป็น object นี่หว่า เนี่ยไอ object ไม้ควยเนี่ย โอ้เจอนางเอกหนังโป๊อีกแล้ว
เฮ้ยชุบ
เอื้อ
ตรงนี้มีห้องนึงครับ
โอเคนะฮะต่อไปโอ้ยังโหดอะ ในเมื่อมันไม่ตายแล้วจะเอา minigun มาทำเหี้ยอะไรวะ
นั่นเด
เยสยังโหด
ไม่กูต่อยมันไม่ได้วะ
โอ้โหตะขอเกี่ยวสุดยอด คนที่อ้อเหี้ยต่อยทีหักเลย
มีเป้าทำเควียนะฮะ
โอ้โหสุดยอด เอ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่นะ
กูต่อยมันเองครับเมื่อกี้
เอ้าเหี้ยศพหายเฮ้ย
ฮะ
ศพหาย
ไหน
เนี่ย เนี่ย
หายตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ยเนี่ย เมื่อกี้อยู่ดีแม่งหายอ่ะ เอาไอ้เหี้ยเอา ชักจะหลอนกันมันใหญ่ละ
โอ้ยโดนทับ
เรารีบออกกันเถอะ
รีบออกรีบออกรีบออก
เปิดประตู no โว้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 เจ้าเหรอ เจ้าเหรอเจ้าเหรอ
จะวัดปะล่ะ
จะเอาเจ้าวัดเหรอเจ้าวัดอ่ะเจ้าวัดกับพิธีกรอ่ะไอ้แขกรับเชิญไอ้ห่า
ผมเขาหัวแม่งเลย
ก็เถอะก็เถอะใส่รอบแล้วมึงเฮ้ยเฮ้ยมึง งานนั่นท้องต่อยตัวนี้เฮีย มันใช่แล้วมันได้ทีแม่งไอ้เหี้ยทีบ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 ทีแม่งไอ้แดกแล้วตีเนี่ย มามึงเจอนี่ตีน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 ไอ้เหี้ยตีน มามึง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 มาไปไหนล่ะ สัตว์มีปืนไหมไอ้เหี้ยฆ่าแม่งเลย มา ไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยลงเลยล่วง
วันนี้ ตาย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  โดนมึงว่างไหมเนี่ย
ไม่โดนนี่
ไอ้สัตว์เอ้ย เจ้ามวยอะไอ้สัตว์กูติดแก้วเลยเนี่ย แก้วพงพายุน่ะ เอาเฮียไปไหนแล้ววะ แล้วกลัว น้อยสัตว์
ชับลีฟออกมาครับ
ไอ้เฮียแล้วกูไปไหนอะ ให้กูตายเป็นผีเฝ้าไอ้เฮียนี่ไง
ลีฟ
ลิฟต์ไม่มีมันมีแต่บันไดเนี่ย
หาทางออกเองแล้วกันอย่างนั้นนะ
จะลิฟต์อะไรล่ะโอ
ลี้ฟ
ย